สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์นัน Master Coach เอ็น แอล พี นะคะ วันนี้จะมาพบกับการวิเคราะห์ลายมือของท่านผู้นี้นะคะ ค่ะ จากเส้นชีวิตนะคะ ยาวลงมานะคะ ถึงสร้อยข้อมือ เป็นคนที่มีอายุยืน แล้วก็สุขภาพค่อนข้างจะ เอ่อ ไม่ค่อยมีปัญหาใดๆนะคะ เพราะเส้นชีวิต เส้นเรียวสวย มีเส้นอุปถัมภ์ค่ะ มีคนอุปถัมภ์ พอระยะหนึ่งก็จะเปลี่ยน เปลี่ยนผู้อุปถัมภ์นะคะ ค่ะ เอ่อ ลายมือท่านผู้นี้ เอ่อ จะเริ่มตรงเส้นชีวิต ยาวมาตรงนี้นะคะ แต่เริ่มตรงเส้นชีวิตเนี่ยเขาก็จะมีเกาะ แสดงว่าตอนเด็กๆเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ขี้โรคหรือเลี้ยงยากนะคะ เส้นสมอง เส้นสมองห่างจากเส้นชีวิตมานี่เลยนะคะ เป็นลักษณะของบุคคลนี้ เอ่อ เป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเอง ค่อนข้างจะดื้อรั้นไม่ฟังใครนะคะ ไม่ ไม่เชื่อฟังคนอื่น จะเชื่อฟังแต่เชื่อใจตัวเอง เชื่อความคิดของตนเอง เส้นใจค่ะ เส้นใจมาตรงนี้นะคะ มาหยุดตรงนี้ มาหยุดแค่เนินเสา แปลว่าเป็นคนที่เวลาทำอะไรก็คิดถึงอนาคตถึงครอบครัวเป็นหลัก อาจจะไม่ทำอะไรที่ ไร้สาระ จะเป็นคนที่มีเป้าหมาย จะเป็นคนที่ตั้งมั่นมุ่งมั่น มีเป้าหมายในชีวิตนะคะ แล้วก็สังเกตตรงเส้นวาสนา มาจากเนินจันทร์ขึ้นพุ่งขึ้นมาตรงนี้นะคะ เส้นวาสนามาจากเนินจันทร์ ตรงเส้นวาสนาเนี่ย แสดงว่ามีเพศตรงกันข้ามให้ความช่วยเหลือ หรืออาจจะมีธุรกิจ เอ่อ เกี่ยวกับต่างประเทศได้นะคะ การทำธุรกิจติดต่อกับต่างประเทศได้ และตรงที่ปลายเส้นวาสนาก็จะเห็นเป็นรูป ปลาตะเพียน ก็แสดงว่าเป็นคนที่มีกินมีใช้ไม่อดอยากนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ขยันมุ่งมั่นทำงาน ตลอด พออายุประมาณ สี่สิบห้า ก็จะ เปลี่ยน เส้น เส้นนี้จะเปลี่ยนมาตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น เส้นหลักทรัพย์ การเงินมีหลักทรัพย์ มีโชคที่จะได้เงินก้อนใหญ่นะคะ ได้เงินก้อนใหญ่ แล้วก็มี V Victory นะคะ V Victory ตรงปลาย ตรงปลายเนิน เนินเสานะคะ ก็แปลว่า มีเงินทองไหลมาเทมา แต่ตรง ตรงจุดตัด ตรงจุดตัดก็อาจจะ มีปัญหา ตรง ตรงที่เกิดจุดตัว V เนี่ย อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องสินทรัพย์ได้นะคะ ให้ระวังตรงนี้ แต่ว่าก็เป็นคนที่มีหลักทรัพย์ หรืออาจจะ เกี่ยวกับเรื่องโรคกระดูก กระดูกไขสันหลังนะคะ กระดูกและ ฟันนะคะ ให้ดูแลตรงนี้ กระเพาะลำไส้กระดูกฟัน นอกจากนี้แล้วลายมือท่านผู้นี้ก็จะมีเส้น ขึ้นมาจากเส้นชีวิตไปที่เนินพฤหัส นะคะ ก็เป็นบุคคลที่มีลักษณะเป็นผู้นำ เป็นคนที่มีเป้าหมายในชีวิตชัดเจน แล้วก็ในเนินพฤหัสก็เป็นรูปสี่เหลี่ยม นะคะ แสดงว่ามีหลักทรัพย์ มีที่ดินเป็นของตัวเอง มีบ้านมีช่องเป็นของตนเองนะคะ แล้วก็ใกล้ๆเนินเนปจูนตรงนี้นะคะ เป็นรูปดอกจัน นะคะ ลักษณะระหว่าง ระหว่างเนินศุกร์กับเนินจันทร์ มีดอกจันตรงนี้ก็แสดงว่าจะได้รับทรัพย์สมบัติได้รับมรดกแบบที่ไม่คาดคิดนะคะ มีสิทธิ์นะคะ แล้วก็มีเส้นวาสนาอีกเส้นหนึ่งนะคะ ขึ้นมา จากเส้นชีวิตขึ้นมา แสดงว่าเป็นบุคคลที่ตั้งหลักฐานตั้งฐานะ นอกจากจะได้รับมรดกแล้วก็ได้ ตั้ง ฐานะด้วยตัวเอง แล้วก็มีเส้นกากบาท กากบาท ตรงระหว่างเส้นสมอง กับ กับเส้นใจ เป็นบุคคลที่มีซิกเซนส์ เป็นคนที่มีประสาทสัมผัส มีลางสังหรณ์ มีสิ่งที่คุ้มกันพยันตราย ถ้าเกิดเหตุการณ์ที่คับขันก็จะมีบุคคลมาช่วยเหลือ ให้แคล้วคลาดพยันตรายต่างๆนะคะ แล้วก็มีลางสังหรณ์มีสื่อสัมผัสพิเศษ หรือมีพระเกศคุ้มครอง คนคนนี้จะตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ จะมีบุคคลมาช่วยเหลือหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือ แล้วก็ตรงเนินอาทิตย์นะคะ ลักษณะเนินอาทิตย์จะเป็นลักษณะ V Victory เป็นตัว Y อย่างนี้นะคะ เป็นตัว Y ลักษณะเป็นตัว Y ก็แปลว่าเป็นคนที่มีเงินทองไหลมาเทมา ไม่ขาดสาย แล้วก็มีธุรกิจหลายหลายทาง ไม่ได้ทำงานอาชีพเดียว มีหลายอาชีพ แล้วก็ค่อนข้างจะเก่งทางด้านศิลปะ เป็นบุคคลที่เก่งทางด้านศิลปะ แล้วตรงนี้ก็มีสี่เหลี่ยมนะคะ สี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมตรงนี้ก็แสดงว่าเป็นคนที่มีอารมณ์ดี ป้องกันอันตรายได้ดีนะคะ เป็นคนที่อารมณ์ดีแล้วก็สามารถที่ควบคุมเหตุการณ์ร้ายๆได้ มีเส้นมันนี่ลายนะ ก็แปลว่าการเงินการทองเนี่ยไหลมาเทมาไม่ขาดสาย แล้วก็เส้นพุทธค่ะ เส้นพุทธเริ่มจากตรงนี้มานี่ มานี่ มานี่ เส้นพุทธเนี่ยก็จะแยกไปเป็นเส้นการเงินนะคะ แล้วก็มาเส้นพุทธ อ่า มีเส้นแบบนี้ ก็แสดงว่าเป็นบุคคลที่สามารถเจรจาธุรกิจการงานได้สำเร็จ เป็นนักพูดที่ประสบความสำเร็จได้มากก็ใช้มากนะ ใน ในตรงเนินอาทิตย์นะคะ มันมีทางไหลลงนะ มีมากใช้มาก ให้นำแก้วไวน์ปากกว้างนะครับ ใส่เหรียญสองสามเหรียญตั้งบูชาที่หิ้งพระนะคะ แล้วก็จะได้มีเงินทองไหลมาเทมา เป็นคนที่ชอบทำบุญนะครับ เป็นคนชอบทำบุญ มีตรงนี้นะคะ เป็นคนที่ชอบทำบุญ จิตใจอบอ้อมอารี แล้วก็เป็นคนที่ทำบุญ แต่ว่าก็เชื่อมั่นในตัวเองล่ะ คนที่ปรับตัวเก่ง มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี แล้วก็มีที่ดิน มีหลักทรัพย์นะ เป็นคนที่มีหลักทรัพย์ มี บั้นปลายชีวิตก็ได้อยู่กับลูกกับหลาน พร้อมหน้าพร้อมตา เอ่อ มีที่ดินเป็นของตัวเองนะคะ เป็น นับว่าเป็นเศรษฐีท่านหนึ่งที่มีสิทธิ์จับ เงินล้านหรือได้มรดกเงินล้านนะคะ เพราะว่าสังเกตดูจาก ลายมือของท่านผู้นี้ เป็นรูป สามเหลี่ยมขุมทรัพย์ เก็บเงินอยู่นี่ค่ะ สามเหลี่ยมขุมทรัพย์ สามเหลี่ยมขุมทรัพย์ นี่ค่ะ แล้วก็มีสามเหลี่ยมตรงนี้ อ่า มีสามเหลี่ยมซ้อนสามเหลี่ยมเลย เป็นสามเหลี่ยมขุมทรัพย์ สามารถเก็บเงินอยู่ แล้วก็ เอ่อ เป็นรูป Lucky M ปกติคนที่ อ่า เส้นสมองกับเส้นชีวิตไม่ติดกัน จะไม่เป็นรูปตัว M แต่ของท่านนี้จะเป็นรูปตัว M ลักษณะนี้นะคะ ลักษณะนี้ อ่า เป็นคนที่มีสิทธิ์จับเงินล้าน แล้วก็ได้รับมรดก เป็นล้านนะคะ ชีวิตก็อุดมสมบูรณ์ มีความสุข เนินสุขอิ่มเต็ม เนินจันทร์อิ่มเต็มนะคะ แต่ว่าก็ที่ราบอังคารก็ลึก ยุบลงไป ก็แสดงว่าจะต้องเป็นคนที่ทำงานด้วยความเหน็ดเหนื่อยนะคะ เพราะว่าเชื่อมั่นในตัวเอง ไม่เชื่อใคร ไม่ให้ใครทำงานแทนตัวเอง ลงมือทำด้วยตัวเองก็ค่อนข้างจะเหนื่อยนะคะ แต่ว่าเป็นคนที่ มั่งคั่งร่ำรวย สังเกตดูจากนิ้วมือ ไม่มีร่องเลยนะคะ ไม่มีร่องเลย ก็แสดงว่าเป็นคนที่เก็บทรัพย์อยู่ แล้วก็มีสามเหลี่ยมขุมทรัพย์ซ้อนนะ ซ้อนเบิ้ลเลย แสดงว่าบุคคลท่านนี้ เป็นบุคคลที่มีเงิน มีสิทธิ์ เป็นเศรษฐี สำหรับวันนี้อาจารย์ก็ขอ อวยพรให้เจ้าของลายมือนี้ มั่งคั่งร่ำรวยเป็นเศรษฐีและก็มีสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์ ให้ระวังเรื่องกระดูกนะคะ กระดูกไขสันหลัง ฟัน ลำไส้ ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ไลน์แอดอาจารย์นันจะได้
ในราคาพิเศษ
คอร์สไหนก็ได้ใน สิบสอง รายวิชาที่เห็นนี้นะคะ
สนใจดูเลขเจ็ดตัวสิบเอ็ดฐานดูลายมือ ทักมาได้เลยค่ะ
ฝากกดติดตาม
ช่องอาจารย์นันมีสมาชิกพิเศษเพียงเดือนละ แปดสิบ บาท ท่านก็จะได้รับความรู้ เอ็น แอล พี และ Mindset กดสมัครได้เลยค่ะ